สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือคู่มือ แกดไทย by อาจารย์ขลุ่ยนะครับ ก็คือพูดถึงหนังสือของตัวเองนะครับ ก็เป็นออกแนวโฆษณาเล็กน้อย <laughs> จริงๆก็คือแนะนำนะครับหนังสือสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักหนังสือเล่มนี้ หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วไปตามร้านหนังสือนะครับ หน้าปกประมาณนี้นะครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาน้องๆ พี่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นที่หน้าปก เพราะมันดูคล้ายหนังสือการ์ตูนมากกว่าเนาะ สีก็ออกแนวสดใสนิดนึงนะฮะ ตอนแรกพี่เห็นสีหน้าปก ถามบอกอแล้วเฮ้ยพี่สีชมพูเลยครับ พี่บอกอบอกว่าไม่ใช่ มันคือสีส้มพาสเทลนะฮะ ส้มพาสเทล แล้วก็ตอนแรกพี่ก็กังวลมันหวานไปเปล่าวะอะไรเงี้ยนะ แต่พอมาดูตัวจริงแล้วก็เออมันก็น่ารักดีนะครับ เหมือนคล้ายๆโนบิตะอยู่ที่หน้าปกนะฮะ มันก็คือจุดแรกข้อดีที่น้องเห็นได้ชัดก็คือมันดูเป็นมิตรกับผู้อ่านนะครับ เด็กที่ขี้เกียจอ่านหนังสือหรือไม่ค่อยอยากอ่านหนังสือหนังสือมันดูเป็นยาขมเขาก็หยิบมาอ่านง่ายขึ้นเพราะมันดูน่ารักสดใสดีนะฮะ แล้วราคาครับก็เป็นมิตรนิดนึงนี่หนึ่งแปดห้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทสำหรับความหนาประมาณนี้ถือว่าไม่แพงเลยครับแต่ถ้าน้องเปิดดูด้านข้างในนะครับ มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์สีเดียวอ่ะมันมีสีสองสีอะครับเป็นสีแดงส้มเนี่ยครับกับสีดำดังนั้นมันก็ต้นทุนมันก็แพงกว่ากระดาษสีดำล้วนถูกปะเนาะหนังสือสีดำล้วนมันก็น่าจะน่าจะถูกกว่านี้ต้นทุนนะครับแต่ว่าก็ขายในราคาพอๆกับหนังสือที่สีเดียวนะครับก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มแล้วถ้าเกิดน้องเป็นสมาชิกของร้านหนังสือ ซี เอ็ด นะครับมันก็จะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะก็จะเหลือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทเลยไม่แพงครับนะครับอ่าเรามาดูถึงในแง่ของเนื้อหาบ้างนะครับราคาก็ไม่แพงรูปเล่นก็น่าอ่านแล้วเนื้อหาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็พูดการันตีโดยประสบการณ์การสอนพี่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้อ่านง่ายแน่นอนเพราะว่าพี่พี่คิดว่าแกะตัวแกะเนี่ยครับมันมีเนื้อหาที่ไม่ได้ยากจนเกินไปอยู่ละแต่จะถ่ายทอดยังไงให้เข้าใจง่ายที่สุดเนาะอันนี้พี่ก็พูดได้ว่าพี่ค่อนข้างเชี่ยวชาญกับวิชานี้นะครับจากประสบการณ์สอนมาประมาณเจ็ดปีนะฮะก็เชื่อได้ว่าเนื้อหาที่เขียนเนี่ยค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายแม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถเข้าใจได้เนาะจะมีตั้งแต่อธิบายเลยว่าแกตเนี่ยเป็นข้อสอบประมาณไหนนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึงสัญลักษณ์ต่างๆที่เราต้องใช้งานในวิชาแกตก็คือพวกเส้นต่างๆเกรด A D F H เนี่ยครับซึ่งคำว่าเกรดนะครับพี่ก็เป็นคนคิดขึ้นมาเองเพราะว่ามันเชื่อมโยงเรื่องแกตกับเรื่องสิ่งที่เราคุ้นเคยก็คือเรื่องเกรดนะครับก็จะมีตั้งแต่อธิบายเสร็จปุ๊บจะมีจุดที่ต้องระวังแล้วก็ตามด้วยแบบฝึกหัดทันทีนะครับน้องก็จะค่อยๆเข้าใจคอนเซปต์ขึ้นเรื่อยๆนะระหว่างนั้นก็จะมีสกัดจุดนิดนึงว่าตัวไหนที่เราชอบผิดนะครับก็จะช่วยเตือนไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็ตัวไหนที่เป็นเทคนิคในการหลอกของข้อสอบเนี่ยจะบอกไว้หมดเลยครับจนถึงชุดที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวนี่ครับแบบฝึกหัดมันก็คือไฮไลท์ก็ว่าได้แบบฝึกหัดเนี่ยครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับพี่ก็จะเริ่มจากจุดข้อที่เป็นสั้นๆปูพื้นฐานก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆแอบหยอดจุดรอซ่อนจุดที่มันน่าสนใจเอาไว้ในแต่ละข้อเป็นลำดับขั้นตอน เริ่มจากสั้นไปยาวนะครับ จนกระทั่งถึงระบบที่ข้อสอบระดับที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เทียบเคียงกับข้อสอบจริงในยุคหลังๆนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะจนถึงแบบร้อยข้อนะครับ แต่อันเนี้ยก็พี่ว่าเพียงพอ สี่สิบสอง บทความนะครับ ข้อสอบชุดหลังๆเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนถ้าทำได้เต็มทั้งหมดเนี่ยพี่ว่าแสดงว่าเข้าใจคอนเซปต์เนี้ยดีแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เรามาดูจุดจุดดีจุดอื่นอีกนะครับ ก็คือน้องสังเกตว่าการพิมพ์สองสีเนี่ยเห็นไหมมันมีข้อดีคือเวลาเราอธิบายเนื้อเรื่องในหนังสือเนี่ยครับมันสามารถทำให้มันน่าสนใจและมีจุดเน้นได้ดีกว่าหนังสือสีเดียวนะและด้านหลังเวลาเราทำเฉลยเนี่ยครับพี่สามารถเขียนแทรกทำเป็นคำอธิบายอยู่ในบทความเฉลยได้ทำให้เฉลยชุดนี้มันละเอียดค่อนข้างมากเลยแหละและสามารถดูจุดบกพร่องของตัวเองได้ดีนะครับอันไหนที่ไม่เข้าใจก็จะมีตัวสัญลักษณ์ทำอธิบายไว้ให้นะครับถือว่าพี่เชื่อได้ว่าละเอียดค่อนข้างมากเล่มหนึ่งเลยครับ อ่ะเรามาดูตัวบทความนะครับก็มีการออกแบบอย่างค่อนข้าง เข้าใจผู้อ่านน้องสังเกตไหมหนังสือหลายเล่มอาจจะมีแบบลักษณะว่า บทความกับบทความเนี่ยกับไอตัว ตัวตารางเนี่ยครับมันเรียงแล้วมันต้องพลิกไปพลิกมาแต่หนังสือเล่มนี้ครับ บทความจะอยู่ด้านซ้ายตารางจะอยู่ด้านขวาทุกอันใช่ไหมครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องพลิกไปพลิกมาให้มันเหนื่อยนะมันสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายครับเนี่ยบทความต่างๆก็จะเป็นบทความด้านซ้ายตารางด้านขวา หลายคนอาจจะกังวลว่าพี่คุยบางบทความนี่มีพื้นที่ให้ทดนิดเดียวเองเนี่ยครับ พี่เชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดถ้าพี่ทำไอ้ที่ทดเยอะๆนะครับหน้าบทความมันจะไม่รันสวยงามแบบนี้แล้วก็มันเปลืองกระดาษความหนาของกระดาษของเล่มนี้ครับเรียกว่าใช้คุ้มค่าสุดละมันไม่แทบจะไม่มีหน้าว่างแบบฟุ่มเฟือยครับถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ทำตรงนี้กระดาษทดไว้ใหญ่ๆนะฮะหนังสือเล่มนี้ก็จะหนาขึ้นแล้วก็ราคาขายก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับพี่จึงกับบก.ก็จึงคุยกันว่าเออทำให้มันกระชับแล้วก็พี่เชื่อว่าไอ้กระดาษที่น้องทดน้องไปหาเศษกระดาษอะไรมาทดก็ได้ครับไม่ซีเรียสนะครับข้อนี้จึง เรียกได้ว่าทั้งเล่มเนี่ยฮะออกแบบมาอย่างดีเพื่อให้ทุกคนสามารถทำข้อสอบอย่างนี้ได้อย่างสบายใจแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับรวมทั้งถ้าเกิดเวลาเรามีรู้สึก เสียกำลังใจในการอ่านหรือว่ารู้สึกท้อมันจะมีคำคมแทรกอยู่ซึ่งพี่ก็มีคำคมประจำเวลาถ้าใครติดตามเพจพี่ก็จะรู้ว่าคำคมเพียบนะครับ เล่มนี้ก็คือใช้เวลาเขียนกี่ปีน้องรู้ไหมไอ้แบบฝึกหัดไอ้ชุดเนี้ยพี่เขียนมาตั้งแต่ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับก็เมื่อก่อนก็พี่ก็ เอาให้เด็กทำตามตอนเวลาไปสอนบ้างทางเน็ตบ้างนะครับแล้วก็เด็กหลายคนเรียกร้องให้รวบรวมเพราะมันเป็นข้อสอบที่เออถือว่าตรงแนวข้อสอบจริงเนาะเขาก็เลยอยากให้ทำเป็นเล่มสักทีนะครับพี่ก็ไม่มีโอกาสจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับที่สำนักพิมพ์ซีเอติดต่อพี่มาก็เลยได้ จังหวะในการรวมเล่ม พี่จึงถือว่าเล่มนี้ คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับการที่เริ่มต้นฝึกวิชาแกตนะครับพร้อมกับ สามารถต่อยอดให้ไปสู่คะแนนที่เต็มได้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างในเล่มนี้ถูก ออกแบบวางแผนไว้อย่างดีแล้วนะครับ ขอให้ทำตาม แล้วก็หลังจากเล่มนี้จบไปปุ๊บน้องก็ไปทำข้อสอบจริง ข้อสอบเก่าที่พี่มีให้โหลดอยู่ในเพจนะฮะก็ เชื่อว่าคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ไม่เกินความสามารถน้องๆแน่นอนนะครับ เอาละครับ แค่นี้แหละที่พี่จะแนะนำนะฮะถ้าใคร สนใจก็ไปหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ซี เอ็ด ก็จะมีง่ายสุดเนาะหาซื้อง่ายสุด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ